ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand บายทัชช่องผมในคลิป Battle วันนี้นะผมเป็นการ Battle นะครับ แบบเป็นคู่อีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ที่อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน
ฮะ อยู่ร่วมกันเลยเหรอ
ใช่นะครับ มันเหมือนแสงและเงานะครับผมก็คือ
อ๋อ
คาเงโง่เอ้ย Kagero นะครับ สายดีครอสนะครับผมกับ Royal Paladin สายอันไมซิงนะครับผมนะ
อันไม่
อันไมอันเกาพอเล่นไป
เกา
อันมายังซิงอยู่
อ่าเออตามนั้น
ร้องเพลงชอบร้องเพลงเอามา
อันไมร้องเพลงอยู่ อันไมซิง
อืมซิง
อ่ะซองด้วย
โอ้ย เป็นใบเดียว
คุยอะไรเดี๋ยวขยับขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับนะโอเค
ร่างอวตาร
ดอลลี่ดอลลี่
นั่นดอลลี่เงี้ย
ร่างอวตารร่างอวตาร
ไอปลาสวายนะ
อ่านั่นดอลลี่
เล่นเล่นไปแล้วมันก็ไม่แก้เลย
ต้องเอาชื่อเต็มมันไหม
ฮะ อะไรอ่ะ
แฟนตาเซียนดอล ดอลลี่ ปลาสวาย
The Finding Dolly
ตามหาปลา
จากไม้ทำลายป่า ดูดูดู
ไม่ไม่ตามหน่อยตรงนี้ประมาณตรงเนี้ยกำลังเห็น
โอเคมา
เดี๋ยวเพิ่งก่อน
หนึ่ง เออ
เออเออ
เออเปลี่ยนแค่ใบ
เออ
โอ้โห
เดียวอ่ะเออ รับก่อนเอามา
มา เราไอ้ลูกเต๋าดีกว่ามาเพื่อความยุติธรรม
อืม
อ่ะ
ตีออฟเดอะเกมเลยตอนนี้
เต๋าถ่วง
เต๋าต่วงเต๋าต่วง
เอาคนละโลกอ่ะ
สูงต่ำดีกว่าตอนนี้
ไม่ใช่
ห้าห้า
อ้าวเต๋าถ่วงว่ะ
เอ้าทำไมไม่ได้วะ
เต๋าถ่วงอ่ะห้าอีกแล้ว
สอง
พวกเกือบได้หกแล้ว
อ่ะเริ่มก่อนนะ
โอเค
ก็เทิร์นจัว
เราย้อนเริ่มก่อนนะครับ ยืนแปดยืนแปดตัน
โอกาส
สิบเอ็ด
กินที
เดียวพลัง อ่ะนะก็เทิร์นจัว
ตอนนี้มีเจ็ดแดมไม่ใช่ ฮิวแปะโป้ง
เผื่อไว้ก่อนใช่ไหม
เออฮิวแปะโป้งทิ้งไว้ก่อน
ตีวาน
ไม่จ่าย
สิบสาม
พลังวานจัว เอาเลย
แฟนนะครับผมแล้วก็ดอ
อือหือ
สิบ
เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่
สิบสี่
บวกได้เลย
ไปหนึ่ง
หนึ่งได้ น้องพลังงานตัว
อันแน่
อ้าวเข้าเฉย
ฮิวพลังแวน
อ่ะฮิวฮิวได้เนี่ยเขาเรียกว่าฮิวใช้กันอย่างนี้
อืม
ผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
แตน
อือหือ
ดอ โอ้โห
ยังไงยังไง
โอ้โห
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
พี่คนนี้เลย
อ๋อ
ดีปะเนี่ย
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ อะไรก็ได้
ได้หมดถ้าสดชื่น
ไงดีวะ
ไม่ไหล
ไม่ไหลดีกว่าเออ
เฮ้ยเอาเหรอ
เอาดิ เอาดิไม่ไหล
ผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่ไหลก็เอาเลย
ผมจะไม่ทำอีกแล้วบวก
ให้ใครเออ ทิ้งจั่วทิ้งก่อนทิ้งก่อน
ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
อ๋อทิ้งก่อนใช่ไหม
ทิ้งทิ้งทิ้งจั่วทิ้งจั่ว
เดี๋ยวทิ้งมันก็จะโผล่ไป
เออนั่นแหละ
ขอโทษขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ได้หมดตาสดชื่น
ตีแวน
แค่น้องมีเลียอะไรให้ตีไหมเนี่ย
อ่ะสิบเอ็ดสิบสองไอ้สิบสาม
ยืนยืนคนเดียวเป็นเด็กไดเมน
สี่หรือเปล่า
เฮ้ย
ชั่นเลย
สิบสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสี่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่สิบสี่แล้วสิบหก
สิบหกไงวะบวกสองพัน
มันตีแวนบวกสองพัน
อ๋อ ได้ดีเนาะไม่กาด
ได้หมดตาสดชื่นเป็นไงล่ะ วัตเตอร์บงวัตเตอร์เบดนี่มาเป็นแถวเลย
ล่างอวตารชัดๆโอ้โห โอเค
มาอีกแล้ว
ทิ้งไป
นี่เล่นนี่เล่นบล็อกห้าป่ะเนี่ย
เป็นบอกห้า
เป็นบล็อกห้าบล็อกห้าของเก่าล้วน
นี่ตีฮิตก็ไม่ได้มีอะไรผลอะไรให้กันยิง
เข้าหลัง ไม่เก็บเป็นเบดมาสเตอร์ดีไหม ไม่ต้องเล่นแล้ว
อารมณ์เสีย
ๆเฮ้ย อย่าสิ
นี่ก็ยิงก็ไม่ได้ตีฮิตไปก็เท่านั้นนะมีแดม
ตีที่ใต้แดมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเข้ามาเข้ามา
คิดแน่นอนโอเค
เออ
อ่ะฮิวก่อนเลยเฉยดีไม่ได้ดีเอ็น น้ำไหลไฟดับเลยทีเนี้ย
หนึ่ง damage
ไป
ผ่านเนาะ
มันก็สไตล์เล่นกันอยู่แค่นี้แหละ
เดินหน้าก็เล่นสไตล์รูทแฟร์แล้วแค่นั้น
แฟน รอฮะ
เนี่ย
สไตล์รูท
ตั้งแต่เออเดี๋ยวพูดถึงตั้งแต่ถ่ายคลิปกันมานี่ยังไม่ได้เล่นรูทแฟนสักครั้งเลยนะ
ไปเหรอ ก็ได้ นี่ดีกว่าเออ
เออเอาเรียกมา
เออใครดี
โอ้โหมีอยู่สองตัวกันถามว่าใคร
กาเบต
กาเบะ
อาเบะว่ะอาเบะมา
กาเบต กาเบตมา
ยาแล้วในก็เราจะทำดีที่สุด โอ้ย
หืม
มาว่ะมาว่ะมาแล้วแต่
น่าใช้ปะเนี่ย
แล้วแต่เลย
แล้วแต่กรุงเทพ
นะแล้วแต่กรุงเทพ
เอ้า
ไม่พอไม่พอตีไม่ได้
ไม่พอไม่พอตีไม่พอใจ
ไม่ไม่พอตีไม่ได้คืออะไรวะ
ไม่ไงก็มันเก้าพันไงเออมันตี
เออ
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
เออ อ่ะตีแวน
ไม่กล้า
สองหก
หนึ่ง ชี้พลังข้าง
อ่ะฮะ
สอง สามพลังข้างจัว
พลังแวนตัว
อืม
พลังแวน
อืม
อันนั้น
แวนเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ่ะตี
ยี่สิบหกใช้ skill ไหม
หก
ใช้มาก็ไม่น่าตีเข้า
ไม่พอ ไม่น่าเข้า
เออยี่สิบหกเฉยๆอ่ะ
อ่ะ ยี่สิบหกเฉย
ใช้มา
ยี่สิบหกขอหมื่นเนาะ
ใช่
อ่ะฮะ ผ่านเลย
ประเด็นคือเด็กพอดที่ให้ตีผมตอนนี้
ขอร้องไหว้
ไม่ไหวละ
กราบเด็กเลย
กลับเลยกลับ กลับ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 
เป็นเป็นจาคประดิษฐ์
ไม่ใช่
กราบเด็กกูเลย ยังไงยังไง
อ่าท่องตามอานะตะปะ
ไอ้
เชเยโดยเข้ามา
นะ
เออ
เขาก็หายไปอีกเลย ไม่กลับมาอีกเลย
มันมือเท่าไหร่อ่ะ
สิบนิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ
เก้าใบ
โอ้โห เบิร์นอะ
เก้าหน้า
เจ้านะอันนี้ดูดวงปะเนี่ย <laughs> อันนี้นั่งดูดวงกันอยู่ปะเนี่ย
หน้าดูดวง
ดูลิสีดวง
ทิ้งไปไปทิ้งไปเออเปลี่ยนทิ้งไปไปได้ประโยชน์แล้วมึง
โอเค เอา เอามาว่ะ
อ้าว
ยิงแม่งเลย
ยิงใคร
ไปไปคู่
ไปทั้งแถว
มังกรจริง มังกรปลอม
มังกรปองปะเนี่ย มึงมังกรปองปะ แล้วทำไมไม่เอาอ๋อเดี๋ยวมีตัวยิงอีก
มีมีมันต้องมี
มันจะยิงใครเราบอดมึงโล่งขนาดนั้น
ตัวนี้ต้องมี เอ็ม วี พี แน่นอนตอนนี้
เอ็ม วีพี
เฮ้ย
โซบาสหนึ่ง
เอาจริงเหรอวะ
โซบาพีจีไปบวก
เอ
เออ
เอ้
เก้าพัน้
ยเอ็ม
ย
วี พีแน่นอน
เก้า
ตีเลย
แต่ละช็อต โนกาด
มาว่ะ
เพิ่งมา
หงุดหงิดเนาะ
เพิ่งมาตอนกูจะตายเลย
มาสองตัวด้วย ไม่ เอ็ม วี พี แล้วว่ะ
เออหมื่นหกหมื่นหก
หนึ่งหก ขอรับโซ่กัน โซ่สี่
โซเซฟ ผ่านแล้ว
Stand เลย
ไม่พอว่ะยังไงก็ไม่พอ
Stand
หนึ่งด อ
draw and
ซิกเมทเลย
เงียบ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  ปกติอาแปะนี่เป็นคนที่ไม่เล่น
หนึ่ง
clan อื่นนอกจากหุ่นยนต์เลยนะวันนี้มาหลุดมาเล่นรอยอน
สาม สี่
<laughs> สัมภาษณ์หน่อยครับ คิดยังไงกับ deck รอยอนพาลาดินครับ
โอ้ยโกงจังเลย <laughs> ไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นง่ายเล่นง่ายมือใหม่ก็เล่นได้
นี่ก็มือเก่าตั้งแต่เกิดแล้ว
ตัดไม้
ตัดทิ้งเลยมือมัน
เอ้ยเดี๋ยวลืม search ปะโถ ก็ว่าลืมอะไร
อ๋อ คิดว่าเขาจะอ่อนให้ตีหมื่นหนึ่งเออ
เสกว่าวเสกว่าวใช่ไหมลืมลืมลืม search ลืม search ขอโทษขอโทษ
ซิกสนามหลวงวะเนี่ยซิกว่าว
บ้า ตัวเบลเลอร์ลาแล้ว
ใช่
ปักเป้าปักเป้า
แต่ส่วนมากจะเข้าไม่ได้ลงกรไว้
อ่ะอ่ะกลับ
โน
อ่ะตัดเลยตัดเลยฮะ
เฮ้ยไปภูกระดึงว่ะ
หืมทำไม
เลย
อืม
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 ตัด เอาเล่น
ไม่เล่นด้วยเงียบกิ๊บเลย
เล่นดิ เงียบแล้ว
นึกอยู่นึกนึกอยู่บนมือจะเล่นอะไรก่อน
เมื่อกี้มันเหมือนเมื่อกี้ว่าคู่เนี้ย
ฮะ หน้าตาคุ้นๆใช่ไหม
เออ
เออเหมือนเมื่อกี้เลยเดี๋ยวก็เผาทิ้งใหม่เหมือนเดิม
ยัดโยนให้ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่โยนที่หนึ่งโยนหนึ่งตัว
บัตเบด
โยนบัตเบตตัวไหนตัวคู่เมทนะ
นี่นี่เออคู่เมด
เราจะโยนทำไมหรอก หมื่นสอง
มึงจะทำโยนทำใจได้
โยนยันยาวยาวยาว
ยาวยาวยาว แวน เอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องนี้ก่อนปะ
แล้วแต่เองเลย
นี่เสิร์ช นี่ว่ะ
อ่ะตีหมื่นหก
ตีแวน หกเขาหนึ่งเซิร์ช
เขาหนึ่งเสริมว่ะตี
อะไรเนี่ย
อ่าฮะ
นะให้ตัดก่อน
ตัดไม้
ทำลายป่า
<laughs> ยังไม่จบ
ตีแวน
สองสอง
สองสอง
ตีทิ้งตายเลย
ฮะ
ได้จริง
เปิดเช็ค
ขี้แตกเลยนะ
เช็คขั้นเช็ค
ไม่มีทาง
เอาแล้วมาไง
ทิ้ง เท่าไหร่วะ
บินมา
สองโตสามความสอง
ความสอง
ความสอง
ลงแดม
โซสาม หนึ่งสองสาม
โอเค ทิ้งสอง
ทิ้งมือสองใบ หนึ่ง สอง
อือฮึ
เซิร์ช
มาไลท์ปุ้ง ขวดอะไรเปล่าสองสอง
หมดเลยสองสอง
ผมไม่โดน
ฮะ
หมดเลย
ขวดภูกระดึง
เนี่ย เนี่ย
เปิดเช็ค พลังข้างจอหนึ่ง เซคันเช็คชี้เท้าข้าง
คือสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองชี้แวน
มีทิศไงแดมชาร์จ
อีกไงดำชาร์จผ่านเลย
ตายด้วย
อืมผ่านเลย
นอกจากนั้นก็ตายด้วย
ที่ไหนดำชาร์จไม่พอจังมันจะให้เขาตายอีกเหรอ
เออ
โอ้โหโหดจริงๆไม่ธรรมดา
โหดปะล่ะ อ่ะซิกเมดครับ
เซฟเมด
แจ็คมีดนะ
โอ้โห
เร็วๆเถอะ
มาอย่างเดียวไม่พอมีคำรามด้วย
คูคู
ขู่คำรามขู่คำราม
เฮ้ยแล้วคูดีเอ็นตัวนั้นไม่ได้เก็บจากหลุมหรอ
เออเก็บจากหลุมนี่หว่า เออพอละเอาตัวรอดกัน
รู้รักษาเอาตัวรอดเป็นยอดคน
ใช่ถูกต้องครับ
อ้าวเสิร์ชเลย เสิร์ชล่างเลย
เสิร์ชบน
เสิร์ชตัวไหน
ดูมือหน่อย เนี่ยเส้นชีวิตดีแล้วเรา
พอเหอะเดี๋ยวไม่จบเรื่องนี้จริงๆ
ปกติเกมมันก็ยาวอยู่แล้ว
จะยืดเยื้อก็พอมุกนี่แหละ
เล่น เล่นกันให้มันยาวเลย ขำค้างเลย
เอาว่าไป
เอามา
มา
ตีนาที
เอาเลย
เอาตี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  ดีเอ็นคู่
โอ้ยเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ฮิตยิงไม่ฮิต ไอ้ไม่ฮิตยิง
เออฮิสแตนอ่ะตาย
ฮิตลุก
อืมอ่ะทิ้ง
เขาสอง
ให้เขาใช้ไปหมดเขาหมดโศกเรา
เออ
ฟาร์มือไป
เราจะได้ตายไปเลย
เราได้ตายไปเลยโป้งเดียวจอดเลย
ยิงตัวตกยิงตามอ่ะเข้าโซสองเข้าโซ
นี่นะ อืม
อ่ะมีเมื่อมีตัวถูกยิงเข้าโซ
อ่า
หงายสอง
อืม
โอเคอ่ะยังไงต่อ
อ่าลุกไป
อืมตี
อืม
ชอบทางข้าง
อันนี้ใช่ไหม ไป
สองสอง
โอ้ไปตีข้างอีกตัว <laughs> ยิงลูกอีกตัว
ตีบัตเบด ว่า
ไม่ใช่
เข้าเข้าโนกะ อืม
มาว่ะ
เออเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
อ้าวลุก ลุกอีกว่าลุกอีกว่าโหลุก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 
หนึ่งแดม
อ่ะทิ้งอีก
ทิ้งอีกเออ
สองสอง
อ่ะ พี จี หงายแดม
อ่ะจีแล้วแหละ เพราะมัน
เพราะมันฮิว
เพราะมัน
ห้าแดมฮะสี่แดมหรือห้าแดม
เออ สีดำสีดำฝั่งนี้สี่
ฝั่งนี้สิ โอเค
แดม
อืม แดมแดมอิด บอกไง
เอามาว่ะ
เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดยี่สิบเอ็ดสองแปดยี่สิบสี่
ว่าไงสองเจ็ด
สองเก้า
งั้นเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้หงายแดมนี่หว่า
หงายเปล่า
ไม่ได้หงายไม่ได้หงายขอโทษครับ
ไม่ได้หงายนะโอเค
ไม่ได้หงายเนาะ
ลืมลืมลืม
ลืมลืม
ไม่ดูหลุม
อันนี้โอกาส พลังแวนจั่ว
โอเค
มันก็ยังคุ้ม
ผ่านเนาะ
คุ้มเลย
stand stand and draw นับหลุมกัน
เออจริงๆก็ใส่เซนโบมาให้เล่นกันนะ
ไม่เล่นวะ
ไม่ได้ให้ใส่กาเบจมันตี
ไม่เล่นอ่ะ ไม่เล่นอ่ะไม่ชอบ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกเมื่อก่อนมันไม่มีให้เล่นไงเลยไม่รู้จะเล่นยังไงดิ เออจำได้ก็ใส่เซนโบให้เล่นนะเว้ย
ไม่เอา ทิ้งเซฟไปแหละ
กลับไปเล่นเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วก็ได้ไม่ต้องมานั่งเล่นชุดนี้หรอก
<laughs> โหจังหวะนี้มันใช่อ่ะ
อ๋อใช่ติดป๊อเลย
เออจังหวะนี้มันใช่จังหวะนี้มันใช่เออ
อ่าใช่เอาไปเลย
เซนโบทำอะไรได้วะ
เป็นโบหงายตัวเอง
บวกสามพันตามต้องมี rear guard อย่างน้อยสองใบบวกสามพันตาม rear guard ในสนามแล้วก็บวกหนึ่งคี
อืม
ส่วนมากเขาจะตีเรียกันเลย
นะตี rear ก็ลุกไม่ได้
ขอคำแนะนำหน่อย
ขอคำแนะนำหน่อย
ต้องขอคำแนะนำแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมีอะไรบ้างอ่ะ
ตีเหมือนเดิมไป
ซิกเซฟเถอะใช่ไหม
<laughs> ตีเหมือนเดิมไป
ซิกเมท
จะซีกอะไรอีกอะ
ฮะ
ไลฟ์ใหม่เหรอ
เออ
ฮะ
ไหนใหม่ก็เข้าหมด
เฮ้ยต้องไลฟ์ใหม่ก่อนดิ ไม่เอาละ
เอ้า
ตีไปตีไป
อ่าสอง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 
ตีเลยจะไลฟ์ทำไมมันใช้ได้อยู่แล้วไง
อ๋อ
เออ ลงอะไรเพิ่มเปล่าวะนั่นเอง
เอ้ยลงมาดิ เออมาว่ะ
เอ็มวี พี ว่ะ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
มันตีสิบสองอยู่แล้วจะ เอ็ม วี พีอะไรล่ะเออ
รอทำไมเหรอ
อะไร
ตีข้าง
ตีข้าง
แป๊บนึงต่อมือไม่ทัน
เอาตีข้างไง
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
อ่ะสิบห้านาทีแล้วเนี่ยเล่นมุกกับพวกมึงเนี่ย เอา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 แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
นี่ดีไหมเนี่ย
แล้วแต่เลย
คิดเยอะคิดแย่มากเลยหรือ หรือถ้างั้นก็ต้อง เออเอาเหอะอะ เอาเหอะเอาเหอะเอาเลยมีแค่เนี้ยไม่มีอะไรเล่นแล้วมือกี่ใบอ่ะ
นี่ไง
โคตรเยอะ
ถ้านี้เทคไม่ติดนะมันมีเกรดสองใบเดียว
อืม
มันบอกต้องเรียกการเกรดสองสองใบ
อืม สิบสอง สองสอง
เช็คซิงไฟดับปึ๊บ
เจ๋ง เดี๋ยวนึงมาลืมอะไรบางอย่างไอ้นี่เออลงยัดนี่เออ
เออ เออเออเออ
เออ
เออลืม ขอโทษครับ นี่นะลงนี่นะ
เออโอเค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 
คิดอะไรคิด
คิดดิคิดจะกาดไม่กาดเนี่ย ไม่กาดก็ปล่อยใจตายไป
สองแล้วสองแล้ว
เนาะ first check โอ้ย
เฮ้ย
I believe I can fly ชี้เท้าข้าง
อืม
แล้วจะคิดแวนทำไมวะ
ขี้เผาข้าง
เอ้ยเออชี้พาแวน
เขาเอาสองที เออ
เออ
เออ อ่ะ
skill
ความสอง
ไม่เคยเล่นอ่ะเขาขอโทษ ผมขอโทษ
ทำไมเขาว่าใคร
เขาว่าใครเขาว่าใคร
ทำไมเขาว่าใคร ถ้าเล่นกันอย่างเงี้ยจะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
ทิ้งสอง
ปล่อยตายเลยดีไหม
ใจเย็นใจเย็น ไลท์อ่ะ I believe I can fly ทิ้งมือสองยัง
ทิ้งละทิ้งละ
โอเคยี่สิบสอง
อ่ะไปยี่สิบสอง
อยากคิดไป
ทำไมต้องนับ
ปล่อย
ปล่อย
สาม สี่ห้า หก
โอ้ลืม โอ้โอ้ลืม
เจ็ด มีแปดปะเหลือที่แปด เอ้ยไม่หรือว่าเจ็ดอยู่แล้วนะ ออกไปแล้วนะ แปดเก้า
โอ้ลืม
โอ้
ลืม
โหเหลือเจ็ดใบ
โอ้ลืม
ออกฮิวแน่นอนเนี่ย
I believe I can fly
แหม พูดถึงออกฮิวแน่นอนถึงไอ้ดราม่าในกลุ่มเลย
อ่ะปล่อยปล่อย
ฮิวหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ฮะปล่อยเหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
First check
เอาฮิวแน่นอนว่ะ ฮิวได้ฮิวได้
พลังข้าง
ฮิวฮิวฮิว อ่าเอ๊ะเอ๊ะ
นั่นแน่
นี่มีแถมด้วย
ชี้
ชี้เท้าข้าง
ตายหาซะ ฮิวแน่นอนไม่ฮิวด้วย ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Kagero นะครับกับ Royal Paladin นะครับผม
ครับผม
ที่มีฝีปากเป็นเดิมพันนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับฝีมือเลยนะครับนะ
<laughs>
ก็คู่นี้มันเป็น clan เป็นสอง clan อะที่เรียกได้ว่ามันเกิดมาพร้อมๆกันอะ
อืม
เพราะว่ามันเกิดในยุคเดียวกันนะครับผมก็เป็นสอง clan แหละที่มันออกของเรื่อยๆจริงๆนะครับเป็นภาคสองเนาะ
ครับ
เป็นช่วงมาช่วงหนึ่งก็จริงแต่ว่าหลังจากนี้มันก็จะมีออกเรื่อยๆคางเงก็จะเก่งขึ้นรอยัลก็จะเก่งขึ้นเช่นกันนะครับโอเคก็สนุกสนุกครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel ผมจะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าคุณนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ